ลองของ พรานใหม่ ความหนาวเหน็บยามดึกสงัดในป่าลึก บวกกับสายลมที่พัดเอื่อยๆตลอดเวลา ทำให้สองนายพรานถึงกับกัดกรามคางสั่น อยู่บนห้างที่ผูกแบบหยาบๆแต่แข็งแรง พรานโตกับพรานแดง สองพรานหนุ่มรุ่นใหม่ ที่กำลังร้อนวิชา มาขัดห้างล่าสัตว์ในป่าน้ำหนาว ป่าอาถรรพ์ ที่มีเสียงตักเตือนและห้ามปรามจากนายพรานรุ่นก่อนๆที่เคยเข้ามา และหนีกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดอย่างทุลักทุเล โดยไม่ได้แม้แต่นกหรือหนูติดมือออกไป ว่าอย่าเข้ามาในป่าน้ำหนาวเด็ดขาดถ้าไม่เก่งกล้าเรื่องคาถาอาคมมากพอเพราะในตอนกลางคืนอากาศที่นี่จะหนาวสุดๆอย่างประหลาด แต่ว่าจะมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่อย่างชุกชุมถ้าไม่แข็งตายเสียก่อนก็มีโอกาสเลือกยิงสัตว์ได้อย่างสบายๆด้วยความฮึกเหิม และอยากทำให้พรานรุ่นเก่ารู้ว่า ถึงพวกเขาจะเป็นพรานใหม่แต่แข็งแกร่งพอตัว ดังนั้นทั้งสองนายพราน ต่างชักชวนกันมาด้วยเชื่อมั่นว่า ถ้ามีพวกสัตว์ทนกับอากาศลดต่ำและอาศัยอยู่ได้ พวกเขาก็ต้องทนกับความหนาวเย็นได้เช่นกัน ร่างกายวัยหนุ่มต้องแข็งแรงกว่าพรานรุ่นเก่าอยู่แล้ว สองพรานไพร ไม่อาจข่มตาหลับลงได้ เพราะความเย็นเยือกมันเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายยิ่งดึกมากเท่าไหร่อุณหภูมิยิ่งลดลงเรื่อยๆทั้งสองลืมตามองหาดาวเดือนบนท้องฟ้า แต่ว่ามันมีเพียงหมอกสีขาว ที่ล่องลอยผ่านจนหนาทึบ มองเห็นเพียงกิ่งไม้ที่อยู่ในระยะใกล้ๆเท่านั้น สองพรานดึงผ้าห่มผืนเล็ก ที่เตรียมมาจากบ้านขึ้นมาคลุมที่หน้าอก หวังลดอาการหนาวสั่น แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะแม้แต่ผ้าห่มยังเย็นเฉียบ และมีละอองจากหมอกเกาะจนรู้สึกถึงความชื้น ไอ้โตเอาไงดีขนาดใส่หมวกไหมพรมแล้วดึงลงมาคลุมหน้าจนเห็นแค่ตา แล้วเสื้ออีกสองตัวกางเกงขายาวก็ยังหนา รองเท้าหุ้มข้อยังเอามันไม่อยู่ ข้าว่าตอนนี้น่าจะราวๆเที่ยงคืนกว่าๆเอง แต่อากาศมันเย็นลงเรื่อยๆเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ ต่อให้เก้งกวางมายืนส่ายก้นให้เรายิงใกล้ๆ นิ้วของเราคงแข็งเกร็งไม่อาจเหนี่ยวไกปืนได้แน่ๆ แล้วอีกหน่อยเลือดคงจับเป็นก้อน ได้แต่นอนนิ่งๆ ปล่อยให้มดมากัดกินเราก่อนที่จะได้ล่าสัตว์แน่ๆเลย พรานแดงพูดด้วยปากอันสั่นเทาเพราะความหนาวเย็น พรานโตลุกขึ้นนั่ง หลังพิงต้นไม้ที่ใช้ขัดห้าง พลางยกเข่าขึ้นมากอดแนบอก เราคงต้องพึ่งไออุ่นจากกองไฟแล้วล่ะ แต่มันเสี่ยงนะโว้ย ถ้าเกิดเสือหรือว่าสัตว์ดุร้ายผ่านมา เราไม่ถูกมันกินก่อนเหรอวะ หรือว่าเอ็งจะยอมแข็งตายอยู่บนนี้ล่ะ พรานแดงนิ่งคิด ก็จริงอย่างว่าแหละ ถ้าไม่เสี่ยงก็ต้องแข็งตายแน่ๆ เมื่อเห็นพรานแดงนั่งนิ่ง พรานโตก็เอ่ยขึ้น เดี๋ยวข้าจะเป็นคนลงไปจุดไฟ ส่วนเอ็งคอยระวังให้ข้าอยู่ข้างบนก่อน รอไฟติด แล้วเอ็งค่อยตามลงไป เออ ก็ได้ พรานแดงรับคำ พรานโตค่อยๆลุกขึ้นยืนด้วยขาที่สั่นเทา ทุกๆการก้าวเดินเชื่องช้าไม่แคล่วคล่องอย่างใจอยาก สองมือเริ่มชา ตามผิวหนังเริ่มมีจุดสีแดงคล้ำๆ เพราะเลือดเริ่มจับตัวเป็นก้อน พรานโตรวบรวมพลัง เกร็งมือจับบันไดลิง รูดไถลตัวลงพื้นอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ แล้วล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบไฟแช็กขึ้นมา แล้วพยายามจุดขีดอยู่หลายที กว่าแสงไฟริบหรี่จากไฟแช็กจะติด ก็กินเวลาเกือบๆนาที แต่ด้วยความเย็นเยือก ใบไม้แห้งๆ เปียกชื้นจากละอองหมอก ทำให้ยากที่จะติดไฟ พรานโตก้มหน้าก้มตาอยู่กับการจุดก่อกองไฟ โดยไม่ทันได้ระมัดระวังตัว เพราะคิดว่าพรานแดงจ้องมองระวังภัยให้แล้ว แต่ทว่าตอนนี้พรานแดงไม่สามารถปกป้องใครได้ เพราะมีงูเหลือมตัวใหญ่มหึมาที่ฝังตัวอย่างเงียบกริบ พุ่งทะยานเข้าหาพรานแดงอย่างรวดเร็ว เกินกว่างูเหลือมธรรมดาจะทำได้ หัวของมันใหญ่โตเกือบเท่าบาทพระ ดวงตาเล็กเรียวแดงฉาน ฉายแววดุร้าย มันอ้าปากกว้าง เผยเห็นฟันแหลมเล็ก เรียงรายอยู่เต็มปาก ไอ้งูผีพุ่งโฉบเข้าใส่พรานหนุ่มทันที พรานแดงกระเถิบถอยหลังด้วยความตกใจสุดขีด และสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ พรานแดงหันปลายกระบอกปืนจากการระวังภัยให้พรานโต จ้องจ่อตรงหัวงูยักษ์ แล้วเหนี่ยวไกในระยะเผาขนทันที เสียงปืนดังสะท้านไพร ทำเอาพรานโตสะดุ้งโหยง ไฟแช็กหลุดจากมือ ล่วงหล่นลงไปในกองใบไม้แห้ง ที่พรานโตกอบโกยเอามากองสุมไว้ พลางแหงนหน้าไปมองตามเสียงปืนทันที จากความสลัวลาง พรานโตเห็นเพียงเงายาวใหญ่สีดำ เลื้อยเข้ารัดพรานแดง ที่เห็นเพียงส่วนหัว ที่โผล่ออกมาเล็กน้อย พร้อมอาการสั่นไหว คล้ายพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด เฮ้ย ไอ้แดง คาถาปราบอสรพิษ พรานโตตะโกนบอกเพื่อนเสียงดัง มันทำให้พรานแดงได้สติ หยุดการดิ้นรน แล้วรวบรวมสมาธิ ร่ายคาถาอย่างเร่งรีบ มันได้ผล เพียงอึดใจเดียว ไอ้งูผี คลายตัวออกจากร่างพรานแดง พร้อมกับค่อยๆเลื้อยหายไปในความมืด อย่างน่าอัศจรรย์ใจ สองพราน เริ่มรู้สึกถึงอาถรรพ์ป่าน้ำหนาว ที่น่าสะพรึงกลัว ตามคำบอกเตือนของพรานรุ่นก่อน สองพรานได้แต่คิดเสียใจ ที่ไม่เชื่อคำเตือนก่อนหน้านี้ และยังไม่ทันที่ทั้งสอง จะขยับเขยื้อนเคลื่อนกาย หรือคิดจะทำอะไรต่อ พลัน ก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเหยียบย่ำไปบนกิ่งไม้ใบแห้ง ที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้น ทำให้เกิดเสียงดังกรอบแกรบ กรอบแกรบ พรานโต หันมองกองใบไม้แห้งที่พยายามจุดตั้งแต่แรก มันเริ่มมีควันออกมาเล็กน้อย แต่มันไม่มีเวลาให้พรานโตมาขยับหรือพัดโบกให้ไฟติดในตอนนี้ พรานโตรีบปีนป่ายขึ้นไปบนห้างอย่างรวดเร็ว เขาคิดแต่ว่า หนาวตายดีกว่าโดนเสือกัดตาย สองพราน กระชับปืนในมือที่ใส่กระสุนเข้ารังเพลิงเรียบร้อย พร้อมร่ายคาถากำกับลงไป อย่างไม่ประมาท เพราะพวกเขารู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าน้ำหนาว ล้วนแล้วมาจากเรื่องเร้นลับทั้งสิ้น สองนายพราน เพ่งมองฝ่าความมืดไปทางต้นเสียงฝีเท้าที่ได้ยิน และแล้วร่างสูงใหญ่ดำทะมึนก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากเงามืดของแนวไพรอย่างช้าๆ เสือดำ
เสือดำ
สองพรานป่าพูดออกมาเกือบจะพร้อมกันด้วยเสียงที่แผ่วเบา จากความตื่นตะลึงจนทำให้เลือดในกายร้อนฉ่า ลืมความหนาวเหน็บไปชั่วขณะ สองพรานจ้องมองทุกย่างก้าวของไอ้เสือดำตาไม่กระพริบ ไอ้เสือร้ายแห่งพงไพรจ้องมองเขม็งมาที่สองพรานอย่างกับอาฆาตแค้นมาแต่ชาติปางก่อน พร้อมอ้าปากแยกเขี้ยวยาวโง้ง ส่งเสียงขู่คำรามอยู่ในลำคอตลอดเวลา ความหวาดหวั่นยังไม่ทันจางหาย พลัน ทั้งสองพรานถึงกับเกิดอาการร้อนๆหนาวๆขึ้นมาอย่างยากจะอธิบาย เมื่อไอ้ดำเดินพ้นเงามืดของแนวไพรออกมา จนสุดลำตัว บนหลังไอ้เสือดำปรากฏร่างชายชราที่นุ่งห่มเสื้อผ้าคล้ายฤาษีแต่ดูเก่าและมอมแมมขมุกขมัว หนวดเคราสีขาวขุ่นรกรุงรัง ในมือถือไม้เท้าคดงอม้วนเกลียวแต่แข็งแรง นั่งอยู่บนหลังเสือดำพลางจ้องมองมาทางสองพรานด้วยดวงตาประสงค์ร้าย เสือดำตัวเดียวก็เอามันลงยากแล้ว ยังเอาฤาษีมาด้วยอีก เอาไงดีวะไอ้โต พวกเราต้องมีสติ อย่ากลัว ข้าว่ามันอยากจะเข้ามาฉีกเนื้อเราเต็มที เดี๋ยวได้รู้ว่าใครจะแน่กว่ากัน พรานโตกล่าวเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้เพื่อนและตัวเอง แต่ดูพรานแดงจะรู้ทัน แต่ข้าว่ามือเองสั่นมากเลยนะ อ๋อ ข้าหนาวน่ะ ใช่หรือวะ เออ เองก็อย่าพูดมาก พรานโตพูดขึ้น เพื่อกลบเกลื่อนความหวาดหวั่น ฉับพลัน สองพรานต้องหยุดการโต้คารมโดยอัตโนมัติ เมื่อเสียงอึกทึกคึกโครมดังสนั่นลั่นป่า กิ่งก้านต้นไม้รอบๆสั่นกระพือ ตามด้วยเสียงร้องอันอื้ออึงของฝูงลิงจำนวนมาก ตัวเล็กบ้าง ตัวใหญ่บ้าง พวกมันเพ่นโผนโจรทะยาน จากต้นนั้นมาต้นนี้ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดตรงต้นไม้ที่อยู่รอบๆต้นประดู่ป่า ที่พรานทั้งสองขัดห้าง ตอนนี้ สองพราน กำลังตกอยู่ในวงล้อมของฝูงลิงที่ยืนแยกเขี้ยวอยู่บนกิ่งไม้จนมองดูดำมืด คร่าวๆจากสายตาน่าจะหลายสิบตัว มันขย่มเขย่ากิ่งไม้ เหมือนข่มขวัญสองพรานให้กระเจิดกระเจิง ส่วนเบื้องล่างก็มีสายตาที่เกรี้ยวกราดของเสือดำกับนักพรตชรา ที่จ้องมองด้วยความกระหายอยากกระชากวิญญาณพรานหนุ่มทั้งสอง เราต้องพึ่งคาถาที่ร่ำเรียนมาแล้วละ ลิงมาเป็นฝูงอย่างนี้ ปืนของพวกเราก็ยิงได้ทีละนัดเท่านั้น คงไม่ทันถ้าพวกมันเข้าจู่โจมพร้อมกัน พรานโตพูดเร็วปรือ แล้วนั่งลง พลางล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบข้าวสารเสกออกมากำมือหนึ่ง พร้อมร่ายคาถาอย่างรวดเร็ว แล้วเหวี่ยงซัดเข้าใส่ฝูงลิงทันที เมล็ดข้าวสารเสก ปลิวเข้าใส่ลิงที่อยู่ในรัศมีใกล้ๆจนมันส่งเสียงร่ำร้องอย่างเจ็บปวด แล้วผวาถอยหลังห่างออกไป และสร้างความกลัวให้กับตัวที่ไม่โดนข้าวสารเสกจนต้องกระโดดหนีตามพวกพ้อง ไปเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ พร้อมส่งเสียงแยกเขี้ยวเพื่อข่มขู่และคุมเชิงอยู่ห่างๆในเวลาเดียวกัน พรานแดงก็ยกปืนขึ้นประทับบ่า พลางวาดศูนย์ปืนเข้าหว่างคิ้วชายชราที่นั่งอยู่บนหลังเสือดำหวังพิฆาตด้วยกระสุนนัดเดียว และถ้าสังหารฤาษีชราแล้ว ไอ้เสือดำก็น่าจะสิ้นฤทธิ์ พอศูนย์ปืนตรงเป้าหมาย พรานแดงก็เหนี่ยวไกทันที เสียงปืนดังกัมปนาทจนสถานไพร กระสุนอาคมพุ่งทะยานเข้าหาร่างชายชราอย่างรวดเร็ว แต่คุณพระ ร่างฤาษีเฒ่ากับเสือดำก็ล่องหนหายไปเฉยๆก่อนที่กระสุนจะถึงเพียงเสี้ยววินาที พรานแดงถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกพลางอุทานเสียงดัง มันอะไรกันวะเนี่ย และแล้วเหมือนโชคช่วย กองใบไม้แห้งที่พรานโตจุดไว้ เริ่มมีแสงเปลวไฟแดงวาบออกมา ประกอบกับลมกระพือพัดทำให้ไฟลุกพลึบขึ้นอย่างรวดเร็ว แสงสว่างวาบส่องกระจายไปทั่วบริเวณฝูงลิงร่ำร้องอย่างตื่นตระหนก กระโดดไปมาอย่างสับสนอลหม่าน เอาไงดีวะไอ้โต ข้าว่าแสงไฟช่วยเราได้แต่ถ้าเราไม่เติมฟืนหรือเชื้อเพลิง ไม่นานมันก็ต้องดับแน่นอน พรานแดงเอ่ยถามพรานโต ข้าว่าเราต้องลงไปเติมเชื้อเพลิง แล้วยื้อให้มันถึงเช้า เพราะข้าคิดว่าวิชาอาคมที่มีมันทำอะไรฝูงลิงไม่ได้ แค่ให้มันชะงักนิดเดียวเอง พรานโตตอบอย่างรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถต่อสู้กับอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นได้เลย งั้นเดี๋ยวข้าลงไปก่อน แล้วเอ็งค่อยตามลงไปทีหลังละกัน พรานโตพูดโดยไม่รอคำตอบ พลางหยิบปืนขึ้นสะพายบนไหล่ แล้วปีนลงบันไดลิงอย่างคล่องแคล่ว ตอนนี้แสงเพลิงเริ่มหรี่ลงเรื่อยๆ พรานโตไม่รอช้า เพราะถ้าไฟดับ เท่ากับชีวิตของพวกเขาต้องลำบากแน่ๆ และเมื่อเท้าเหยียบถึงพื้น พรานโตก็กระโดดเข้าหากองไฟ แล้วกอบกิ่งไม้ใบแห้งที่อยู่รอบๆ เอามาสุมใส่กองเพลิงอย่างรีบเร่ง และแล้วเปลวเพลิงก็ลุกโชติช่วงขึ้นอีกครั้ง พรานแดงเห็นว่ากองเพลิงติดดีแล้ว เขาก็หยิบปืนคู่ใจขึ้นสะพายไหล่ แล้วปีนลงมาอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนช่วยกันขยายกองไฟ แล้วจุดเพิ่มเป็นวงใหญ่ แล้วนั่งเติมกิ่งไม้แห้งที่พอหาได้เข้ากองไฟตลอดทั้งคืน เสียงลิงที่กระโดดห้อยโหนอยู่บนกิ่งไม้ก็เงียบหายไปอย่างไร้ร่องรอย ที่น่าแปลกกว่านั้นคือ เสือดำพร้อมกับชายชราก็เงียบหายอย่างไม่น่าเชื่อ ว่ามันจะล่าถอยเพียงแค่เห็นเปลวไฟ ทั้งสองพลานนั่งเฝ้ากองเพลิงจนแสงอาทิตย์แรงกล้า จึงช่วยกันดับไฟแล้วหอบหิ้วสัมภาระกลับบ้านทันที เออ ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือเลยว่ะ พรานแดงเอ่ยขณะเดินเกือบถึงหมู่บ้าน เอาชีวิตรอดมาได้ก็บุญนักหนาแล้ว พรานโตตอบ เมื่อทั้งสองเดินเข้าหมู่บ้าน และผ่านบ้านพรานเติม พรานใหญ่ของหมู่บ้านที่เก่งกล้าในวิชาอาคมอย่างหาตัวจับยาก ก็เห็นแกนั่งยิ้มเพลอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ที่อยู่ใต้ถุนบ้านยกสูงของแก อ้าว เป็นไง พ่อพรานคนเก่งทั้งสอง เข้าป่าน้ำหนาวมาไม่ใช่เหรอ ไหนล่ะ สัตว์ที่ล่ามาน่ะ พรานเติมพูดพลางยิ้มอย่างมีเลศใน สัตว์นั้นไม่ได้หรอก ชีวิตยังเกือบเอากลับมาไม่ได้เลยลุงพราน พรานแดงตอบ แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้พรานเติมฟัง เมื่อพรานแดงเล่าจบ แกถึงกับหัวเราะออกมา อย่างกับมันเป็นเรื่องตลกเสียเต็มประดา นี่ถ้าเขาจะเอาชีวิตจริงๆ กองไฟแค่นั้นจะช่วยชีวิตของพวกเองได้เหรอ อันที่จริง สิ่งพวกนั้นข้าส่งไปเองแหละ เพื่อสั่งสอนว่าอย่าดื้อรั้น วิชาอาคมของพวกเองยังไม่เก่งกล้าพอ อาถรรพ์ในป่ามันมากมายนัก ตั้งใจจดจำสิ่งที่พรานรุ่นเก่าๆบอก สักวันพวกเองจะได้เข้าป่าอย่างปลอดภัย พรานเติมพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ทั้งสองคนได้แต่นั่งก้มหน้ารับฟังอย่างโดยดี และหลังจากนั้น นายพรานรุ่นใหม่ทั้งสอง ไม่เข้าป่าที่พรานรุ่นเก่าตักเตือนและสั่งห้ามอีกเลย และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ